AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เคยดูหนังจีนกำลังภายในไหมคะ ที่แบบมีเจ้าสำนักใหญ่ๆอ่ะแล้วก็มีคนรุ่นใหม่ไฟแรง อยากจะมาท้าชิงเป็นเบอร์หนึ่ง
โอ้โห ดูซีรีส์เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องเคยสิครับ สมัยก่อนนี้ฮิตเลยนะ แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องวันนี้ล่ะครับ
เกี่ยวสิคะ เพราะวันนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้าสำนักอย่างอเมริกาเนี่ยกำลังจะโดนผู้ท้าชิงอย่างจีนแซงขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลก จริงหรือเปล่าในยุคที่แบบหลายๆ คนเขาเรียกว่าศตวรรษของจีนกันแล้ว
อ๋อ เรื่องใหญ่นะเนี่ย ได้ยินมาหนาหูเลย ว่าจีนนี่กำลังมาแรงแซงอเมริกา โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยี AI อะไรพวกเนี้ย ส่วนอเมริกาก็ดู เหมือนจะแผ่วๆไปหน่อย
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกมุมมองจากบทความใน The New York Times นะคะ เขาไปสัมภาษณ์แดนวอง ผู้เขียนหนังสือ Breakneck: China's Quest to Engineer the Future ซึ่งมองว่าอนาคตนี่อาจจะเป็นของจีนจริง ๆ ก็ได้
น่าสนใจมาก งั้นมาดูกันเลย
โอเค บทความนี้เขาเริ่มด้วยภาพเปรียบเทียบที่แบบโหคมมาก เขาบอกว่าจีนเหมือนรัฐวิศวกรนะคะ Engineering State ส่วนอเมริกาคือสังคมนักกฎหมาย Lawyerly Society มันต่างกันยังไงคะเนี่ย
ต่างกันเยอะเลยครับ คือตามที่แวงเขาอธิบายนะ รัฐวิศวกรของจีนเนี่ย มันเริ่มมาตั้งแต่ยุคเติ้งเสี่ยวผิง ผู้นำที่ปฏิรูปเศรษฐกิจจีนหลังยุคเหมาอะครับ เขาเริ่มดันวิศวกรขึ้นมามีบทบาท มีอำนาจเยอะมาก ตั้งแต่ยุค 80 โน่นเลย เพื่อสร้างประเทศแบบเน้นประสิทธิภาพ เน้นการลงมือทำ
อือหือ
ซึ่งมันตรงกันข้ามกับอเมริกา ที่เป็นสังคมนักกฎหมายที่แวงบอกว่าเก่งมากในการหยุดยั้งสิ่งต่างๆ แต่ผลก็คือ
ผลคืออะไรคะ
ผลคือแวงบอกว่าสหรัฐแทบไม่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้งานได้ดีๆ เลย ก็เหมือนที่เราเห็นข่าวไงครับ รถไฟใต้ดินนิวยอร์กกว่าจะสร้างเสร็จแต่ละที โอ้โห นานมาก
จริงค่ะ แต่พอดานแวงเขาไปดูงานที่จีนนะ แม้แต่ในมณฑลที่แบบค่อนข้างจนอย่างกุ้ยโจวกลับเจอทั้งสนามบินใหม่ สะพานสูงสูงถนนนี่ใหม่เอี่ยมเลย มันต่างกันลิบลับเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนจีนนี่สร้างเอาเอา สร้างไม่หยุด แต่อเมริกาเหมือนติดขัดขั้นตอนเยอะแยะไปหมด
แล้วผลกระทบสำคัญที่ตามมาคืออะไรคะ
ก็คืออเมริกาเหมือนเสียสิ่งที่เรียกว่า ความรู้เชิงกระบวนการไปครับ process knowledge หรือพูดง่ายๆก็คือ ความรู้ที่เกิดจากการลงมือทำจริง ๆ อ่ะ
อ๋อ เหมือนคิดสูตรอาหารเด็ดได้ แต่ไม่เคยเข้าครัวทำเอง จ้างคนอื่นทำตลอดงี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ จ้างจีนทำตลอด พอจีนทำไปเรื่อยๆ ทำเยอะๆ ก็เก่งกว่าคนคิดสูตรไปซะงั้น ตัวอย่างชัดๆ เลยก็เรื่องโซลาร์เซลล์ไง
อ่าใช่ใช่ที่อเมริกาคิด แต่จีนผลิตเยอะสุด
ใช่ครับ จีนผลิตจนครองตลาดโลกไปแบบเกือบ 90%แล้วมั้งตอนนี้ จีนเลยเก่งมากในการปีนบันไดที่อเมริกาสร้างไว้ให้
อารมณ์เหมือนเรียน MBA เลย เน้นบริหารจัดการแต่แบบไม่ได้ลงมือทำเองจริงจังหรือเปล่าคะ จะว่าไปอเมริกานี่แหละตัวแพร่ความคิด MBA เลยนะ
ฮ่าฮ่าก็อาจจะมีส่วน แต่วังเขาก็แย้งนะครับว่าจริง ๆ ไม่ใช่ว่าจีนมาขโมยงานอะไรหรอก แต่เป็นบริษัทใหญ่ ๆ ของอเมริกาเองนั่นแหละ ที่ย้ายฐานการผลิตไปจีนอย่างแข็งขันตั้งแต่ยุค 90
อ้าวเหรอคะ
ครับ โดยที่รัฐบาลสหรัฐตอนนั้นก็ไม่ได้พยายามจะยับยั้งอะไร แถมจีนยังฉลาดมาก เปิดรับเลย Apple Tesla มาเลย มาตั้งโรงงานในจีน ให้คนจีนได้เรียนรู้เทคโนโลยีโนว์ฮาวที่ดีที่สุดในโลกไปเลย
โอ้โห ฉลาดจริง
วางเขาบอกว่าข้อผิดพลาดสำคัญของสหรัฐ คือการที่สหรัฐไม่ได้เลือกที่จะจ้างการผลิตนอกประเทศไปมากขนาดนั้น คือเหมือนปล่อยให้มันเกิดขึ้นเอง มากกว่าที่จะมีแผนรับมือหรือควบคุมมันนะครับ
อืม แต่โมเดลรัฐวิศวกรของจีนนี่ก็คงไม่ได้มีแต่ข้อดีอย่างเดียวใช่ไหมคะ ในบทความเขาก็ชี้จุดอ่อนเหมือนกัน
ใช่เลยครับ มีจุดอ่อนที่ร้ายแรงเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือ การเป็นวิศวกรสังคม หรือ social engineering
วิศวกรสังคมคือยังไงคะ
คือรัฐบาลไม่ได้สร้างแค่ตึก สร้างแค่ถนนไงครับ แต่พยายามจะสร้างสังคมตามแบบที่ตัวเองต้องการด้วย ตัวอย่างที่แบบสุดขั้วมากๆ ที่วางยกมาก็คือนโยบายลูกคนเดียวนั่นแหละ
อ๋อ ที่โหดร้ายมาก
ครับ ที่มองคนเหมือนเป็นวัสดุก่อสร้างชิ้นหนึ่ง ซึ่งผลกระทบระยะยาวมันก็กลับมาตอนนี้ จีนเจอปัญหาสังคมสูงวัย อัตราเกิดต่ำมาก แก้ไม่ตกเลยครับ
แล้วก็มีเรื่องการแทรกแซงเศรษฐกิจแบบวิศวกร ที่เขาบอกว่าสีจิ้นผิงจัดการเศรษฐกิจเหมือนระบบไฮดรอลิกขนาดใหญ่ที่มีวาล์วหลายชุด ปราบอสังหา ปราบเทคออนไลน์ อันนี้เขาทำไปเพื่ออะไรคะ
วางเขาวิเคราะห์ว่าทำไปเพื่อปรับเปลี่ยนคนเก่งๆ คนฉลาดๆของจีน ดึงออกมาจากสายคริปโตหรือ consumer tech ให้ไปทำในอุตสาหกรรมที่รัฐมองว่าสำคัญเชิงยุทธศาสตร์มากกว่า
เช่น
เช่นพวกเซมิคอนดักเตอร์ การบินหรือเคมีภัณฑ์อะไรพวกนี้แทนครับ พูดง่ายๆคือพยายามชี้นำทางคนเก่ง ให้ไปทำในสิ่งที่รัฐต้องการ
โห ฟังดูเป็นการควบคุมที่เข้มข้นมาก ๆ เลย แล้วมันส่งผลเสียอะไรบ้างคะแบบนี้
ผลเสียที่เห็นชัดๆ ก็คือปัญหาสมองไหลครับ brain drain
อ๋อ
พวกผู้ประกอบการคนเก่งๆ หลายคนก็เริ่มเหนื่อยกับกฎระเบียบที่มันคาดเดายาก เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หลายคนก็ย้ายไปสิงคโปร์
อืม ใช่ๆ เหมือนที่เคยได้ยินว่าคนเก่งๆ ย้ายไปสิงคโปร์เยอะเหมือนกันนะช่วงหลัง
ครับ หรือไม่ก็ย้ายเงินทุนออกไปต่างประเทศเพื่อป้องกันความเสี่ยง และไม่ใช่แค่คนเก่งๆนะครับ แม้แต่คนงานธรรมดาธรรมดาก็ยอมเสี่ยงตายข้ามแดน ไปทำงานที่อเมริกา ช่วงพีคๆปี 2024 มีรายงานว่าคนจีนถูกจับที่ชายแดนสหรัฐเป็นหมื่นๆคนเลยนะ
โห เยอะขนาดนั้นเลย และยังมีเรื่องสังคมนิยมแบบจีนอีกที่วางบอกว่ารัฐชนะ ผู้บริโภคชนะ แต่มันค่อนข้างลำบากสำหรับบริษัท อันนี้หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือรัฐบาลอาจจะส่งเสริมให้อุตสาหกรรมต่างๆ แข่งขันกันหนักมาก กดราคาลงมาเยอะๆ
เพื่อให้ของถูกลง
ใช่ครับ ผู้บริโภคประชาชนก็ได้ประโยชน์ของถูกลง แต่บริษัทที่แข่งกันนี่สิ อาจจะกำไรน้อยมากหรือเจ๊งไปเลยก็ได้ เหมือนในอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ไงครับ ที่ราคามันตกหวบหวบเพราะสงครามราคา
โห ฟังดูมีทั้งด้านที่น่าทึ่งแล้วก็ด้านที่น่ากังวลมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่ประเด็นที่วางเขามองว่ามันย้อนแย้งมากๆเลยนะ
ย้อนแย้งยังไงคะ
โลกภายนอกมองว่า โอ้โห จีนกำลังจะครองโลกแล้วกำลังจะแซงอเมริกา แต่แวงบอกว่าจากที่เขาได้สัมผัสมานะ คนจีนที่เก่งๆฉลาดฉลาดที่สุดจำนวนมากเลย ถ้าเลือกได้เนี่ย ยินดีรับสัญชาติอเมริกันในวันพรุ่งนี้เลย
จริงเหรอคะ ทำไมล่ะ
อาจจะเพราะอยากมีบัญชีธนาคารนอกประเทศ มีบ้านในต่างแดน หรือส่งลูกไปเรียนที่อเมริกาเพื่อเป็นหลักประกัน หรืออาจจะเพื่อหนีความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจในประเทศตัวเองก็ได้ครับ
โห เป็นมุมมองที่ซับซ้อนแล้วก็ชวนให้คิดตามจริง ๆ นะคะ สรุปแล้วการแข่งขันครั้งนี้มันคงไม่ได้วัดกันแค่เรื่องตึกสูง เทคโนโลยีล้ำๆ หรือ GDP อย่างเดียวสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ บทความนี้เขาทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดมาก ว่าจริง ๆ แล้วสงครามครั้งนี้มันเป็นการแข่งขันระยะยาวเป็น 10 10 ปีเลย แล้วสุดท้ายเนี่ย ประเทศที่สามารถดูแลประชาชนของตัวเองได้ดีกว่า จะเป็นมหาอำนาจที่ประสบความสำเร็จมากกว่า
ไม่ใช่แค่เรื่องอำนาจทางเศรษฐกิจ หรือการทหาร แต่คือการสร้างสังคมที่คนในชาติมีความสุข รู้สึกมั่นคง แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของประเทศนั้นจริง ๆ นี่อาจจะเป็นปัจจัยตัดสินที่สำคัญที่สุดก็ได้นะคะ
ใช่เลยครับ นี่ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ จากบทความนี้นะครับ ก็ลองเก็บไปคิดต่อกันดู ว่าอนาคตจะเป็นของใครกันแน่ ระหว่างรัฐวิศวกรอย่างจีน กับสังคมนักกฎหมายอย่างอเมริกา หรืออาจจะมีพลังแบบที่ 3 เกิดขึ้นมาอีกก็ได้ ใครจะรู้
ค่ะ ก็หวังว่าการเจาะลึกมุมมองจากบทความนี้ จะให้ข้อคิดอะไรที่น่าสนใจกลับไปนะคะ
AI. Podcast. Worldwide.